นี่แฟนฉันเองชื่อก๊อฟ พี่ก๊อฟคะนี่เพื่อนหนูนะคะชื่ออีฟค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
แล้วนี่พี่ก๊อฟสั่งอะไรหรือยังคะ
พี่สั่งพี่เรียบร้อยแล้ว มากับอีฟก็สั่งเลยนะ
พี่ก๊อฟคะ นี่พี่ก๊อฟทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อ พี่เป็นฝ่ายผลิตคอนเทนต์อยู่บริษัทซอย8 Channel อะ
โห งั้นก็แสดงว่าพี่ก๊อฟต้องรู้เรื่องการทำคอนเทนต์เยอะเลยสิคะ งั้น หนูขอไลน์พี่ก๊อฟไว้หน่อยได้ไหมคะ คือว่าหนูก็ทำงานเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยอยู่พอดีเลยค่ะ
คือ
ไม่ ฉันขอไลน์แฟนแก แกคงไม่คิดมากเนาะ ฉันก็แค่ขอเผื่อไว้ เผื่อว่ามีอะไร ฉันก็จะได้ปรึกษาก็แค่นั้น
เฮ้ย ฉันไม่ได้คิดมากอะไรเลย ก็แอดไปดิ ฉันไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
พี่ก๊อฟคะ งั้น add ไลน์หนูนะคะ
ก็ได้ครับ เรียบร้อยไหมครับ
ค่ะ
พี่เป็นอะไรปะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าไม่มีอะไร
ไหน เอามาดูหน่อยสิ
ไม่ พี่นึกขึ้นได้ว่าพี่ต้องไปออฟฟิศอะเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ สายแล้ว เกือบเกมไหมล่ะกู ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ก๊อฟ พอดีว่าหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาเรื่องการทำคอนเทนต์หน่อยนะคะ พี่ก๊อฟพอจะสะดวกไหมคะ
สะดวกครับสะดวกครับ ว่าแต่ เราจะนัดคุยงานกันที่ไหนดี
ที่ออฟฟิศหนูก็ได้ค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เชิญค่ะ
อีมีอะไรจะปรึกษาพี่เหรอ
คือ หนูกำลังจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แต่ว่า หนูไม่เคยมีแฟนเลยอะ เราไม่รู้จะทำยังไงอะ พี่ก๊อฟพอจะช่วยแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
ทำคอนเทนต์ความรักก็ประมาณนี้แหละ พอเข้าใจยัง
หืม หนูยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะค่ะ พี่ก๊อฟช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เห็นภาพเลยนะ โอเคไหม
อ่ะพี่ก๊อฟ มากินข้าวก่อนสิ
มากินเถอะพี่ไม่กินอ่ะ พี่มีนัดกับลูกค้าไว้เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
น่ารักจังเลยอ่ะดูสิ
ว่าแล้วเชียวมันต้องมีอะไรแน่ๆ
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ไม่มาได้ไงเนี่ยฟังพี่ก่อนนะพี่อธิบายได้
พอเลย ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น อีฟนี่แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ยแกทำแบบนี้กับฉันได้ไงวะ
ก็ช่วยไม่ได้อะเนาะ ก็ผู้ชายเขาสนใจฉัน ก็อย่างว่าแหละ คนมันแซ่บ ไอ้ไม้มึงกล้าตบกูเหรอ
ทำไม
เฮ้ยจะไม่ มึงเอาเวลาที่มาหาเรื่องกูเนี่ยไปฝึกลีลาให้มันเด็ดกว่านี้ก่อนไหม มึงดูสภาพของมึงสิ หน้าตาก็ยังงั้น ก้นก็ไม่มี แถมหน้าอกก็เบนแต่ ผู้ชายคนไหนเขาก็เบื่อกันทั้งนั้นแหละ
พอได้แล้ว ไม่คือพี่
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะเดี๋ยวเสนียดจะติดตัวฉันเอา
อีท ไม่ทำอย่างนี้อ่ะ
ทำอะไรอ่ะก็มันมาเห็นเองไม่เห็นเหรอว่ามันตบน้องเนี่ย
จะว่าไปแผนพี่ก็ไม่เลวเลยนะ สลัดไอ้ผู้ชายหน้าโง่ออกไปได้สบายๆเลยอะ
โถไม่ ไม่ไหนจะเลิกกับไอ้นั่นสักที พี่รอไม่ไหวแล้วนะ
โถพี่ หนูก็พยายามอยู่นี่ไง ทุกแผนการอะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยสิ หรือว่า พี่มีแผนที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
มีสิ แต่ว่า ไมค์มีเพื่อนที่ชอบแย่งแฟนชาวบ้านไหมล่ะ
อีฟ แฟนฉันชวนไปกินข้าวอ่ะแกไปด้วยกันสิ
ไม่ไปอ่ะขี้เกียจ
โอ๊ยไปด้วยกันเถอะนะนะไปด้วยกันนะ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 
เออไปด้วยก็ได้
เย่ไปกัน
เฮ้ย ก๊อฟโทรมามีอะไรหรือเปล่าวะ ว่าไงก๊อฟ นี่มึงหายไปเป็นชาติเลยนะ นึกไงถึงได้โทรมาหากูเนี่ย
ไอ้นัท กูมีเรื่องเดือดร้อนว่ะ มึงช่วยกูหน่อยได้ปะวะ
ได้ดิ มีอะไรว่ามาเลยเพื่อน
เออ กูไม่สะดวกคุยทางโทรศัพท์ว่ะ เดี๋ยวมึงไปเจอกูร้านกาแฟท้ายหมู่บ้านได้ปะวะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวกูออกไปนะ
พี่นัท